กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกะตอนนี้ก็อยู่นะ ตลาดซีโนพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็มาพบมาพบกับบ่าวจิตคือเก่าเนี่ยเนาะ มื้อนี้นะบ่าวจิตเนี่ยสิย่างไปทางนั้นพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่าทางอนามบ่าวต้าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะนะก็ให้ผู้สาวจับกล้องพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยจังไดเด้เนาะนี่ก็ได้ มาก็บ่ท่าหมู่ท่าพวกแท้อันนี้เนาะ <laughs> เด้อเด้อเด้อสบายดีสบายดีเด้อสบายดี
มาทางไหนนี่
โอ้ย มาแต่ตามหาคนพี่น้องเลย
ตามหาคน
เป็นจังไดไผเสียนั่น
ยังบ่มีไผมาบ่ตายังบ่มีไผมา
ต่ำเนาะ
แม่นแม่น
เขาบ่เชื่อว่ายังว่าตา
โอ
บ่จิต้
ยันบ่เชื่อบ่
บ่เชื่อ
ชิเด้เห็นบ่จิตบ่มีเงินก็ได้ โอ้ย มากับพ่ออันน่ะ
บ่เลี้ยงบ่เนี่ย
ผู้เสพผู้สาวเนาะ
ฮะบ่เลี้ยงบ่
บ่ ฮะเลี้ยงนี่ได้น่ะ โอ้ยเนาะนี่ก็
เนาะ เลี้ยงน้ำกันเลยเนาะ
ฮะ
ไปชั้นเลี้ยงน้ำกันแล้วนะนี่
เอาเลี้ยงก็เลี้ยงกันนะเลี้ยงคือกันเนาะ
เนาะ ตรงนี้ความเพิ่นขยันนะข้อมือเพิ่นจนพลิกนี่
โดยโดย โอ
แม่
้
ปิ้งไก่ลายเนาะ
โดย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 โอ้พริกปิ้งไก่ลายเนาะพี่น้อง
ไก่ลายเพื่อที่ได้ค่า
โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยก็คือว่าน่ะกับหมู่คู่กันนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องแม่นก็เคยเฮ็ดงานแล้วก็เฮียนจะว่ารุ่นเดียวกันจักบ่แม่นแม่นชื่อจังหวะ
แสดงว่ามีแต่ว่าแสนนี้เนาะ
ชื่อสาวปุ๋ยเนาะ
บ่ได้เป็นหมู่กันกับเพิ่นเนาะ
โดยเป็นจังได๋ขายดีอยู่บ่
บ่ได้ขาย
โอ้ดีแล้วดีแล้วเนาะพี่น้องเอามาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ตลาดเซโนเนาะแม่ค้านี่ก็แม่ค้าคนงามแล้วก็ใจนี่ดีอยู่บ่ใจนี่
ใจดีอยู่
โอ
ตอนนี้เดี๋ยว้ให้บ่จิตเพิ่นนั่นร่วมกับแม่ค้าเพิ่นก่อนเนาะ
โอ้โดยโดยโดยก็คือสิแนวนี้เนี่ยเนาะ
เนาะ ไอ้ห่าตั้งแต่เข้ามานี่รถคือยังบ่ทันมาเลยเพิ่นย่าน
แม่นแม่นแม่น
ย่านเพิ่นย่านแล้วว่าตายเพราะว่าต่างคนต่างจับเพิ่นคิดว่าเขาจับปืนอยู่จัก
โอ้
ไปจุมเฮาเข้าไปลบก่อนเฮ็ด
เป็นจังไดเป็นจังไดนะ
เข้าไปลง
เข้ามาลบซะก่อนเนาะ
เออยันคือยังบ่ทันเห็นมีคนมาซื้อวะ
เอาเพิ่นเฮ็ดรถ
เออ
บ่ตาอะไรบ่ตาที่ขายเครื่อง
โอ
บ่ตาได้ขายได้นี่
้ แม่นใช่บ่
เอ้ยเนาะ
มาขายเครื่องซอยบ่ ก็คือสิแนวนี้เนาะพี่น้อง
โอ้ยว่าโอ้ยอันนั้นก็
ลอยก่อน <laughs> ลอยก่อน
ย่างเลาะไปขายเพิ่นก็บ่ได้บ่
คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง อยู่เซโนเนาะพี่น้องเนาะก็
แต่ละมื้อนี่ขายบ่จักปิ้งเนี่ย
แต่มือบ่มือได้ขายดีกับ30
แม่ 30ปิ้ง
30 ปี
โอ้ปิ้งหนึงจักเงินบัดนี้
ปีหนึ่งก็40เงิน50
ปา
โอ้ มื้อหนึงตั้งเท่าไหร่ล้านบ่แม่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ฮอดล้านดอก
บ่เบิดบ่เมื่อบ่
โอ้ยเบิดจังเมื่อ
อ๋อเบิดจังเมื่อเนาะนี่ก็
หาผู้บ่าวมาซื้อ
เอ้
เนาะ
ยเนาะเป็นจังได๋ซะเนาะบ่ตา
มาโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮะ
ขอถามเทศนั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องซะเนาะ
เนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่น
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นก็คือโสดบ่
โสดบ่นะ
โสด
โสดพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะคือสาวปุ๋ยเนาะ
เจ้าปุ้ยเพิ่นน่ะแนมไปหากล้องบ่จิต
แม่นพี่น้อง <laughs>
เออเนี่ยฮะบอกจิต
โดยโดยโดย โดยก็คือว่าเลยพี่น้อง
โดยแต่ว่าดังเลยได้แต่เนี่ยไปหาบาจิตระวัง
<laughs> โดยบ่จิตกับโปรโมทหมู่พี่น้องเอ้ยแม่นเนาะโปรโมทหมู่นำได้นี่กะ แม่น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 
นะให้โปรโมทหมู่ก็มาซื้อ
แม่น มาโปรโมทนี่บ่ได้ซื้อซอยใดบ่ได้ซื้อ <laughs> บ่เป็นหยัง
ว่าใจดีเด้อเนาะ
<laughs> โดยโดย โดยอันนี้ก็มากับไผนี่
ฮะ
มาขายกับไผ
ขายกับเพื่อน
เอ้ยบ่นั่นน่ะโอ้คืองามคือกันเนาะโอ้โดยโดยอ่ะเข้าไปทักทายสบายดีกับเอ้ยเพิ่นเอ้ยสบายดี
สบายดีโอ้ยสบายดี
สบายดีฮะโดย
เรื่อย
แม่ค้าปิ้งไก่นี่เป็นหยังคือต้องงามคือคนเด้บ่
อ้าวงามสบายมันมองว่าบ้ามาย่องงามบ่งามคืองามเนาะ
บ่ <laughs> โดยเอ้ยชื่อว่าจังไหนเอ้ย
มาย่องอันว่าไม่กล้ากับพี่
สมุย
ฮะ
ไก่งามเราเป็นเกินเนาะ
สมุย
อ๋อมุ้ยปุ้ยเนาะ
โยกใจอยู่เมื่อพี่น้องเอ้ย้
โอ โดยโดยโดยก็คือเอาบ่แล้วก็ว่าในบ่ตา
ฮะ
น้องใจดีเอ้ยก็คือสิใจดีคือกันเนาะ
ใจ
ดีได้ใจดี
เออพอ
แล้วเนาะ
ใจดี
แม่น
เรื่อยเนาะ
แต่ก่อนก็แบบโอ้ย
อันนี้ก็ต้องพูดได้ว่าจิตเลย
แม่นเนาะ
มานี่ประจำอยู่เด้บ่จีเด้ย
เออ
มาประจำเลยค่ะประจำเลยมากินปิ้งไก่ตลอดเลย
โด ยโดยโดยโดยฮะแต่ตอนนี้ก็ ตั้งแต่เบาต้ามาตั้งแต่เบาแสนมานี่คือยังบ่มีลูกค้าบ่ ย่านกล้องได้นี่
จากผมมีลูกค้าก็ต้องเข้าไปนั่งรี่ใช่บ่เนาะ
เลยว่ามาตั้งพามากินข้าว คนหนึ่งเนาะ
สงสัยย่านว่าต้าอยู่
ย่านแน่เนาะ
รถจังบ่มาเนาะ
บ่พลาดได้บ่ตาเนาะบ่ตา
โดยโดย
เนาะสิมาแอบๆอยู่ไกลๆเพื่อนพี่น้อง
ลี่อยู่ใกล้ๆเนาะลี่รถเด้อ
<laughs> ก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยกะอนาค่อย
อ้าวเป็นจังได๋ล่ะมาจิตเฮาบัดนี้
ฮะ ค่อยคำลงแดงมาได้บ่แสนกะทางอนา เด็กๆเด็กน้อยก็ยังบ่ทันพากันมาบ่แสนเลยก็ยังไป
มันสิคืออยู่บ่ล่ะบัด
ฮะคือ
<laughs> มันสิได้อยู่บ่บัดนี้
แม่พี่น้องก็คือจุดประสงค์มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะที่ว่ามาอยู่ในอนาคิวรถเนาะตลาดเซโนนี่แหละพี่น้องก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่เนาะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เลี้ยง คนทุกข์ยากเนาะ
เขาบ่จอดดอกก็บ่เปียงบ่เปียง
ธรรมดาธรรมดาว่าของมาตั้งแต่เจ้ากล้องหัวเอ๊ะเห็นรถมันแล่นรถมันแล่นหนี
โอ้ ยบ่ตาย
เอาไม่เนาะ
คือเป็นจังซี่มาตา
บ่ตาต้องอนา
เออเป็นแบบนั้น
ขายปิ้งไก่ให้ได้เด้อบ่ตาเด้อ
ผู้สาวแต่ผู้สาว
โอ้โจเลยพี่น้องโจเลย เด้อเด้อเด้อสบายดีสบายดีเด้อ
เขามาชื่อต้อย
คือกันพี่ไก่คือกันเนาะ
แม่ค้าปิ้งไก่คือกันพี่น้องมาหยอกกันนะแม่ค้าปิ้งไก่โอ้ยเนาะบ่แสนบ่ตาเอ้ย
ที่กล้าอยู่ก็ย้อนเป็นหมู่เป็นคู่กันแหละ
แม่นแม่นแม่นพี่น้องแม่นแม่น
ผู้ใดสนใจเพิ่นก็มาอุดหนุนเพิ่นแน่เนาะเพิ่นก็ยังโสดอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง เนาะ
โดย
กับซื้อไอ้มุ้ยพ่อแม่พี่น้อง
ก็คือสิแนวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปเฮาก็เข้ามาลบก่อน
โดยก็คือสิแนวนี้เนาะพี่น้อง
ได้
ตอนแรกแล้วไปขายปิ้งไก่
บ่ได้บ่ได้จับกล้องออกมาก็ยังเพิ่นยังปบคือเก่า
แม่นแม่นแม่น แม่น
โดย
เอาเพิ่นเห็นแต่นั้นเจ้านี่
ว้าเห็นแล้ว
เพิ่นย่านได้น่ะ
บ่ได้มีอีหยังกันเนาะเพิ่นเนาะโอ้ยก็โพดก็โพดดอก
นั่งแม่ตานั่งแม่
นั่งเด้อนั่งเด้อ
แม่นพี่น้องก็ ทางเพิ่นเลี้ยงน้ำเนาะมันก็ได้
เลี้ยงน้ำเบาจิตได้มื้อนี้เบาจิตเบาแซนเบาต้าเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ติดตามอยู่ใน YouTube อยู่นะ
แม่นพี่น้องเอ้ยก็ เว้าเก่งอยู่เลยนี่เนาะเบิ่งเนี่ยเฉพาะจังขายปิ้งไก่ ได้หลายเนาะแต่เนาะ
ค่ะก็บอกเป็นมาแล้ว
สิให้
แต่ก็เป็น
บ่แสนกับบ่จิตเพิ่นนั้น
เรามีคนมาซื้อแล้วไหมเนาะ
ลงถ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ตาตั้งกล้องไว้หั่นเพราะว่าบ่มีผู้เป็นมือกล้องให้พ่อแม่
เรียนน้ำ
บ่ตาเพิ่นจะไปขายปิ้งไก่แทนบ่
พี่น้องเลย เนาะ
แก่ทางนั้น
บ่ตา
ตอนขายปิ้งไก่แทน
ค่าไปเนาะ
โอ้โดย
บ่ตาจะกวางรถแทนเนาะ
สิลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
ลุงเลยว่าเดี๋ยวมา
ในอนาคต
อยู่เลยเนาะอยู่เลย
เห็นอยู่บ่แหละ
เบิ้งย้ำให้มา
เห็นอยู่บ่อาจารย์เข้ามาเยอะ
ย้ำให้ย้ำให้
บ่ตาสิเป็นคนขายเองเนาะนาง
เออ
อาจารย์เข้ามา
โอ้ลมกันตาม
บ่ตาขาย
อาจารย์เข้ามา
สบายแล้วเด้อเนาะ
อาจารย์เข้ามา
ตอนนี้คือสิให้
โอเคเนาะพี่น้อง
นางปุ๋ยเพิ่นแล้วก็กับเอื้อยมุ้ยเพิ่นยึดช่องไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เออ บ่ตาไปเลยนะ
ว่าตามสบายบ่ว่าตามสบายบ่
โดย
ตามสบายเลยเนาะ
ตามสบายเลยเนาะ
ยุบให้ได้บ่บ่ตาแม่น ก็มาขายกับมือที่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่นขายถุงมือ
ขายคือมือ
ขายถุงมือ
นั่งโอ้ลมกัน
เดี๋ยวใครผ่านมากับมาซื้อเดี๋ยวห้านพิษ
ดำให้ดำหน้านี่บ่ส่งสิเป็นดอกเนาะเบิ่งนี่เนาะ
เป็นได้
เออเป็นบ่จ้ะ
เป็นเบิร์ดดำนาเป็นเบิร์ด
แม่ค่ะเป็นเบิดเป็นเบิด้
โอ โดยโดยโดย
เดี๋ยวสิชวนเพิ่นเมื่อดำเนาะพอได้เข้าใหม่
แม่
เออคอยไปซอยบอต้าเนาะ
รอเพิ่นเนาะ
โอ
ต้องไก่ขายบ้ดี
ยเนาะ แม่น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 
เอาบอต้าควงกันไม่โหลดมา
เอาเลยไหมวะตา
โอ้ยคือแล้วคือแล้วคือแล้วอ่ะตาย
เออจะแล้ววะตา
คือแล้วบ่
คือเลยแต่ว่าคือไม่ได้ขายแล้ววะตา
คือว่าจอดเนาะ
โอ้ยจะบัดเพิ่นบ่จอดแล้วก็ป้าไว้ก่อนเลยเนาะ
จับปิ้งไก่จับปิ้งไก่หวนอยู่พี่น้องบ่ตานะ
ลองเบิ่งเนาะ
สู้ๆเด้อบ่ตาเด้อ
ไม่ได้ขายได้
ไม่ได้ขายเด้อ
แม่น
หาโตเนี่ยว่าตา
ให้ได้ขายปิ้งหนึงนะบ่ตาปิ้งหนึงบ่จิกก็ดีใจ
มาแล้วกินปิ้งหนึ่งกินเนี่ย
วะตาได้ขายปีหนึ่งเลยวะจิต
บอต้าไปขายเด้อ
ยังบ่จิกเนาะพี่น้องเนาะมาบ่ให้เสียเที่ยวได้บ่จิกก็ได้ ว่าอยากลองอยู่พี่น้องเอ้ย
คุยต้องหาอย่าง
ลองเบิ่งว่า วะจิตก็ว่าเคยเป็นว่าค้าขายกันนะว่า
เคยอยู่เนาะแต่ว่าปิ้งไก่นี่ยังอันนั้นพี่น้องเอ้ย
ยังไม่เคยนะว่า
แต่ว่าขาย
เคยขายตลอดตัวเลงว่าจิต
แม่นแม่น
เด้อปิ้งไก่เด้อ
เคยขายแต่ไก่สดๆพี่น้องเอ้ย
ไก่สด กับลูกปลาบ่
โอ้อันนี้กับผู้ใดอยากสแกนจ่ายแบบ
แม่น
เออได้
อันนี้ก็ได้เลยโอ
ได้
ได้
้ทันสมัยดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรวดเร็ว
ยากยาก มีครบเบิด
ทำไม
เนาะรวดเร็วทันใจ
ครบหมดเลย
ว่องไวใช้บริการเนาะ
คือเฮือนน่ะสบู่นี่อยู่ใกล้ๆเนาะแม่นบ่
แม่อยู่ใกล้
อยู่เชนูนี่เนาะพี่น้องเนาะได้บ่ได้นะเฉพาะเพิ่นจังเมื่อทำได้เนาะพ่อพี่น้อง
แบบ ครัวนี่ก็แค่ครัวบ่
ก็ปิ้งไก่เบิดพุ่นเนาะจังได้เมื่อเนาะแม่นพี่น้อง
ๆแม่พี่ไก่เบิดกันเลยเมื่อ
เลือกเองครัวเอง
คือสินะแนว
แล้วก็
แม่
นี้แหละ
มีสูตรได้เนาะอันว่าปิ้งไก่เช
เมื่อเช้านี่จักมุ้งเลยเนาะเตรียม
เช้าบ่
นูได้เนาะมีหัว
โดย
5โมงก็เช้ามาปิ้ง
ลิขสิทธิ์บ่
5 โมง
แต่เช้าเลย
โอ้เนาะ
เช้ามาปิ้งเช้า
เออ
เดี๋ยวว่า5 โมงได้วันที่ได้
แต่ น้องฮู้ได้นี่
โดยโดยโดย
หูอ่ะเออหูก็หูเลย
โอ้ เบิ่งเนาะสิบอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ก็ตื่นเด้อพอสมควรได้เสียเนาะนี่ก็ได้
ตำหัว
จักว่าจักว่าหยังเนาะตาเตอยู่เนาะบ่ตานี่
ข่าเนาะหรือว่าหัวไข่หัวตะไคร้เฮานี่หัวตะไคร้เนาะ
เออ
แล้วก็
ว่าตาเอือกแต่เคยเอือกมาแล้ว
เกลือเป็นนัวพ่อแม่พี่น้อง ปลาแดกจังเนาะ
แดกไม่ใช่โอ้ย
บ่ใช่บ่
มันใช่หมักยังใส่
ยันว่า อ๋อบ่ตาปิ้งกินอยู่หน้านะ
โดยฟังบ่ตาเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ยก็คือสิแนวนี้แหละว่า
เออทาประเด็กนะว่าตา
ถ้าแบบเลือกแบบสูตรเพิ่นก็อาจ
แล้วก็มา นั่งเนาะพี่น้องเนาะมานั่งชมวิวอยู่ใน
หัวสิไข่เนาะชาว
อยู่คิวรถนี่แหละมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะมีโอกาสมา
ผู้รสชาติ ขิงหัวสิไข่แล้วก็ผักชวนพร้อมเนาะ
อยู่ที่ร้านหมู่นี่แหละเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็ได้
โอ
ก็ปีกายนี่ก็ยังเฮ็ดงานนํกันอยู่พี่น้องเอ้ยปีกายนี่ก็
้
แม่นะ
แม่นแม่น แต่ทางเพิ่นก็ คือสิได้นะออกมาแล้วเนาะออกมาจากโรงงานแล้วเนาะ
มาบอต้าจะได้ขายปิ้งไก่แล้ว
เสร็จเลยเนาะ
จอดแล้ว
เดี๋ยวแล้ววันนี้
เอ็ดพี่น้อง
แม่บาท
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งค่าลมของบ่ต้าเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เครื่องใน
โอ้เครื่องใน
ฮะจะกินยังเอาปิ้งไก่ซอยแน่ปิ้งไก่ซอยแน่
โตเอาโตนี่นะเนาะมันจังแซ่บนะเดียวไปกินคนเดียว
เครื่องใน
ผู้เดียว
โอ
บิ๊
้
กขายให้ขาหนึ่งได้บ่นี่เนาะโอ้ โอ้
กะคือซีอันน่ะเนี่ยนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะหาดบ่ต้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่ช่วยแน่ เพิ่นลงมาแล้ว
ปิ้งไก่บ่เอาพี่มาเราเลือกเอาอยู่พี่
เนาะพี่โอ้เพิ่นก็ซื้อน้ำผู้สาวนี่แหละ
เอาเลือกเอาไม่อ้าย ข้างในข้างใน
โอ้เพิ่นนี่ขึ้นคือมีแต่อยากได้เครื่องในเนาะ
จ้ะ
โอ้เพิ่นกินคนเดียวเนาะ
เด้อกะคือซีอันน่ะแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอ้แนวนี้เนี่ยเนาะมาแต่เก่าก็ได้เนาะ
แม่น
อ๋อเล่นรัดแบบนี้ได้เนาะ
เครื่องในน่ะเบิดกูมือแม่นบ่เครื่องในนี่
แม่นเบิด ได้เบิดก่อนไก่
เป็นเรื่องปกตินะว่าอะไรกันเนาะ
อ๋อ
แบบนี้นะของเพิ่นก็ซื้อเออซื้ออะไรเนาะ
เอารอเครื่องในพ่อแม่พี่น้องเว้ย
เครื่องในคือบอกมาขายนี่
มันเบิดแล้ว
สมพ่อเนาะแต่ขนาดในเพลงเพิ่นยังแต่งออกมาว่ามากินตับนะพ่อแม่พี่น้อง มากินตับมากินเครื่องใน ในชีวิตจริงก็แม่นเลยพ่อแม่พี่น้องเว้ยมากินตับกินเครื่องใน
เครื่องในเนาะ ก็เลยพลาดไปเนาะนี่แต่โตมันบ่เดี๋ยวนี้นะ
เรียนพลาดไป
มีแต่โตมั้ง
บัดนี้สิให้นางปุ๋ยเพิ่นออกขายบัด
เออ
บ่ต้าที่เขา
บอต้าโอชนะได้บอต้า
เขาบ่ซื้อซอยเนาะผู้สาว
แม่ คอยกว้างเองวันนี้ฮะ
แม่นแม่นพลาดได้บ่ได้เอ้ย
แม่นเอาได้ ผู้สาวหน้าขาวๆเนาะทาสติ๊กแดงๆปลอยอยู่นี่ไว้แลนเอาเลย
เออ
เนาะ
แม่
หนึ่งในนั้นก็คือซีเมนต์บ่ต้าพ่อแม่พี่น้องถ้าไปห้านใดห้านหนึ่งอะนะถ้าเห็นอยู่ซั่น
ไม่วางเด้อต้าเอ้ยคน
คำเห็นผู้สาวคอกนี่อยากชื่อซอยเด้อบ่
ห่วยอยากซื้อซอยเลยเนาะ
เอออันนี้เฮาน่ะลงน้ำกันได้นี่
มาแล้ว
เออ
ไอ้บ่จิตยังคนมาหลายเลย
ว้าวเนาะใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้อันน่ะไปอันน่ะ ไปเลี้ยงเปิด
เอามาแล้วว่านี่
จังว่าแน่เนาะ มันค่ำได้ก็คือสิมาแล้วมั้ง
เพิ่นบอกเพิ่นไปแล้วเพิ่น
บ่นะพอใจให้
ฮะ
พอใจให้
บ่เอาจาก 10,000
บ่ได้บ่เอาได้บ้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปเลี้ยง ไปถือเลข
ว่ายังหน้านึกสักถือเลข
ไปถือเลขเพิ่น
จะถือเลขอะไรกินได้
เออเขาถือเลขมาเอา
โอ้
อ๋อ
เนาะน้ำนี่ที่ว่ามันถือเลขจากพ่อแม่พี่น้องเลย
เขาถือเลขได้
เลี้ยงเพออยู่หันในหันนะ
บ่
คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องงานเดียวบ่จิตน่ะสิไปหานาทางนากระเจ้าเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าบ่จิตบอกว่าถ้าว่ามาหลายเนาะให้ไปนั่งอยู่ที่ร้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็คือว่าเนาะพี่น้องกำลังสิพากันไปเนาะบ่แซ่เนาะ
โดย
แม่นๆๆจังไดก็คือว่าเนาะจังไดก็ขาย
ได้
ให้เบิด
ไกลไปไกลมากับมาแหวะเด้ออย่าลืมเด้อ
แม่นๆๆๆก็คืออยู่
แล้วก็ฝากต้องบ่าวนะครับบ่าวจิตนะบ่าวจิตบ่าว
บ่จิตนะ บ่แสน
บ่แซนบ่าวต้า
เนาะ
โดย
ฝากติดตามมาเด้อกดไลค์กดแชร์มาเด้อ
โดยจังไดอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้คือกันเนาะเป็นกำลังใจให้คือกันขายมันๆเด้อเนาะโดย
น้ำเอาเด้อน้ำนี่
โอ้ยลืมเนาะขอบใจเนาะ
ข้าพเจ้า
มานี่นะสิแนะนำมานาหมู่ก็เนาะว่าตา
โดย
สิแนะนำหมู่เด้อวิธีเนาะ
นี่ยัง
เวลามีผู้ว่าแบบสีหล่อๆมาเนี่ยนะคุบเอารถเด้อ โดยโดย เอา บ่หยอกพี่น้อง บ่หยอกบ่หัวกันเนาะ โดยโดย เอา จ้า สบายดี สบายดี โดยโดย โดย โอเคเด้อ เด้อ เอา เอ้ย สบายดีเด้อ โดยโดย โดย ก็คือสิประมาณนี้เนาะ พ่อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คือว่าเดี๋ยวบ่าวจิตก็คือสิได้ขอตัวไปเฮ็ดเวียกอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
เนาะ ไป เข้าไปหาบ่าวจิตเพิ่นก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดบ่าวจิต ฮะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเนาะ
โดย โอ้ หลีกรถเพิ่นก่อนบ่าวจิตเนาะ ได้บอกเพิ่นแล้วบ่ฮะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย ไปตามหาก็ได้เนาะ
โอ้
คือว่าพี่น้องกระทั่งนาเขาเจ้าเนาะ บ่ได้ก็บ่กล้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไปบอกเพิ่นมาแล้วบ่
แม่นๆ
โอ้
มีแต่ว่าบ่าวจิตก็เบิดความสามารถพี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใด บ่าวต้า ความคิดของบ่าวต้าว่าจั่งใดซะ
โอ้ แบบบอกอันเพิ่นมานั่งกินนำฮ้าน เพิ่นบ่กล้ามาบ่ เนาะ ถ้าเป็นความคิดของบ่าวต้านะ ถ้านี่ก็มีแต่ว่าสั่งเป็นข้าวกล้องนั่นแหละ สั่งเป็นข้าวกล้องเนาะ เป็นข้าวกล้องข้าวผัดนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็มีน้ำขวดหนึ่งจังซี่นะ นมขวดหนึ่งเนาะ ถ้าเพิ่นบ่มาก็ แม่น แล้วก็ใส่ถุงยางเนาะ แล้วก็ให้เขาเจ้าหั้นนะ เพิ่นนั่งอยู่ไสจุดใดหั้นนะ
โดย แต่ว่าคำว่าสิซื้อข้าวกล่องไปให้เพิ่นนี่ก็ได้อยู่บ่าวต้า แต่ว่าบ่าวจิตยังบ่ทันปรึกษากับผู้ใหญ่เพิ่น
โอ้ โดย เฮาต้องแชทถามเพิ่นใหม่ก่อนเนาะว่าเพิ่นจั่งใดหั้นนะ
แม่น ทางอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่นว่าได้ก็จุดประสงค์ว่าได้ก็อันนั้นว่าจั่งใดบ่
เพิ่นอยากให้กินก๋วยเตี๋ยวบ่ แม่น โอ้ เพิ่นอยากเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนาะ เพราะว่าบ่าวจิตก็ได้เล่าให้บ่าวต้าฟังแหละเนาะว่าจุดประสงค์ของบ่าวจิตสิมามื้อนี้ก็คือมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนาะ มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเลี้ยงเผอ ผู้ที่ว่ายังทุกข์ยากไร้เนาะ มาขอทานแถวน้ำคิว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็ผิดหวังแล้วก็ผิดจากคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แม่น ก็เลยแบบบ่าวจิตก็บ่สามารถนำเขาเจ้ามานั่งกินอยู่ร้านได้พี่น้องเอ้ย
โอ้
มีแต่ว่าสิไปอันน่ะปรึกษากับผู้ใหญ่เพิ่น แล้วก็สิอันน่ะตกลงกันแบบว่าซื้อประเภทพวกของเนาะ เอาไป
แม่น แนวนั้นมันสิง่ายกว่านะ อีกอย่างหนึ่งก็เขาเจ้าก็บ่กล้าเข้ามานั่งหรอกเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็จั่งใดก็บ่คุ้นบ่เคยแน่นะ พ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็มาหลายบ้านหลายเมืองเนาะ ไกลนะเนาะ ก็โอเคแล้วซั่นบ่าวจิตเนาะ จั่งใดก็คือสิได้ขอตัวเมือแล้วซั่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางบ่าวจิตเพิ่นก็
โดย
คือสิเป็นโมฆะเนาะ
แม่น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 พี่น้อง ก็คือสิแนวนี้แหละเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็คือว่าแหละพี่น้อง นั่งอยู่ทางนั้นแน่พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ทางนั้นแน่ หาเลาะอยู่ทางนั้นแน่พี่น้อง เลาะไปตามมันน่ะบ่อนร้านเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แจกยายกันไปพี่น้อง บ่าวจิตแบบสิตามหาเลาะแบบอันน่ะให้เขาเจ้ามาอยู่วังเดียวบัดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ทางนั้นก็เขาเจ้าก็บ่อันน่ะมาพี่น้อง บ่าวจิตก็บ่จักความเฮ็ดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเลยพี่น้องเด้อ บ่าวจิตก็สุดแต่อยากให้อันน่ะทางอันน่ะเขาเจ้าได้กินพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ก็เป็นจุดประสงค์เนาะ จุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้อง ก็มีแต่ว่ามื้อใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อใหม่ก็บ่าวจิตก็ยังสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาอยู่อันน่ะ อยู่บ่อนเก่าแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ก็สิเปลี่ยนแบบคอนเทนต์ใหม่พี่น้องเอ้ย ก็คือสิซื้อของเนาะ คือสิซื้อของแบบของกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาไปให้กับอันน่ะครอบครัวเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ได้ ก็คือสิอันน่ะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ต้องอันน่ะกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ลุ้นเบิ่ง แล้วก็ถ้าติดตามรับชมว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่เป็นคือคิดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย บ่าวจิตมื้อนี้ก็เสียใจอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เฮาก็ <laughs> เฮ็ดดีที่สุดแล้วพี่น้อง ก็มีแต่มื้อใหม่เนาะ มื้อใหม่เดี๋ยวบ่าวจิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาอีกครั้งพี่น้องเอ้ย พร้อมด้วยคอนเทนต์ใหม่พี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเนาะ เบิดสุขุสุคนนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตน่ะสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งอันน่ะบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นจั่งใดเนาะ ย้อนหยังพี่น้อง เพิ่น ทางน้องๆเพิ่น หรือว่าทางครอบครัวของเพิ่นเนาะ จั่งบ่กล้ามาพี่น้อง ก็คนก็หลายเนาะ คนหลายแน่พี่น้องเอ้ย มาสิเด้อเนาะพ่อพี่น้อง คนหลายเนาะ ทางเขาเจ้าก็บ่กล้ามาพี่น้องเอ้ย ก็คือสิแนวนี้แหละ จั่งใดก็คือว่าพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่าวจิตก็ขอโทษหลายๆ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ